สวัสดีครับสวัสดียามเย็นครับผม สวัสดียามเย็น วัน ที่สอง เดือนธันวานะครับผม ก็ อันนี้ก็ หลังจากกลับไป ส่ง แฟนนะครับผมไปเฝ้า คุณพ่ออยู่ โรงพยาบาลสุรินทร์นะครับผมก็กลับมาเอาน้องช้างครับผม ช่วงนี้ก็วัวควายกำลังเข้าคอกครับ ประมาณห้าโมงหกโมงครับผม ฝั่งนู้นก็จะเป็นวัวควายนะครับอยู่ใน หนองนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นช้างนะครับ ผมก็มาปล่อยกินหญ้าแป๊บเดียวนะครับก็กลับไปก็ ก็จะมีกล้วยมี อ้อยอีกนะครับเอาให้ น้องๆช้างกินอีกนะครับเป็นวันเกิดนะครับก็ ก็เหลือคนละเครือนะครับก็แบ่งกันกินนะครับ ก็ผมไปส่งแฟนก็กลับมาเลยครับก็ กลัวกลับมามืดนะครับก็ กลัวมันยากในการมองเห็นใน ตามทางนะครับก็ อยู่แป๊บเดียวก็กลับมาครับผม อันนี้ก็ อากาศเย็น แล้วครับ ก็พาน้องๆไปกินหญ้าก่อนนะครับ ตรงนู้นไปเหยียบเหยียบ หนองนะครับเป็นหลุมเลยครับ สงสัยจะโดนปรับเงินหรือเปล่าครับ ก็ กลัวเดินขึ้นบ้านผู้ใหญ่อยู่ครับไปกินน้ำเย็นๆนะครับ ก็ ทำไงได้ช้างนะครับผม เขาก็เล่นตามภาษาของช้างนะครับ ก็คนเรามัน ไม่เข้าใจกัน ครับผมก็มีอาจอันนี้เป็นหนองหลวงนะครับเป็นหนองของ หลวงนะครับของในหมู่บ้านสโนนะครับบ้านผมเอง ก็กลัวแบบ ชาวบ้านในหมู่บ้านผมเขาไม่พอใจนะครับในการ เหยียบหนองนะครับเพราะว่าดินกินดินไปเล็กไปเยอะอยู่ครับ ก็กลัวจะได้ขึ้นไปกินน้ำเย็นบ้านผู้ใหญ่ครับวันนี้ <laughs> ตอนเย็นนี้ครับ ก็ ทำไงได้ครับผมไม่ได้นั่งเฝ้าเขาตลอดนะครับก็ ผมก็ ไป เยี่ยมคุณพ่อด้วยมันก็ นั่นนะครับ อาจจะ ไม่ได้ดูเขาก็เล่นตามภาษาเขานะครับช้าง เรา ก็แล้วแต่ครับโดนขึ้นบ้านผู้ใหญ่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ แล้วแต่เขาจะ ในหมู่บ้านเราจะพูดกันยังไงครับ ก็เป็นของส่วนรวมในคนในหมู่บ้านผมนะครับ ก็อาจจะไปถมที่ให้เขา ก็ได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับรอตอนเย็นนะครับ โอ้ยมามา ดูวัวดูช้างนะครับ ก็ ก็ผม ตีผูกเล่นไปแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวจะ พรุ่งนี้จะได้พาไปดูครับผมที่เขาเล่นนะครับ ในหนองนะครับก็ อาจจะเล่นเยอะอยู่ครับก็ มีเสียงคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายบนนะครับ <laughs> ก็ธรรมดาช้างสัตว์ใหญ่นะครับเขาก็ลงทีก็เหยียบดินนะครับ น้องพลอยก็น้ำหนักเป็นตันนะครับ มันก็ ธรรมดาครับก็ เราผิดนะครับ <laughs> วันนี้ มีแต่งานเข้าแล้วครับวันนี้วันเกิด แต่ที่ พาน้องช้างกลับบ้าน เป่าเค้ก นิดๆหน่อยนะครับ กับลูกชายก็ มาเจอ แวะบ้านผู้ใหญ่แล้วครับ ไปกินน้ำเย็น มา มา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  ก็ คุณแม่ก็มาอยู่ด้วย ไปเฝ้ากับคุณแฟนนะครับอยู่ผมคนเดียว อีกแล้ว อาจารย์มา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  มา อย่านะมา มา มา มาไปมา แกน่าเถอะนะ ดูครับผม ก็มีน้องน้ำโชคเดินมาก่อนกับน้องสาวห้าครับ บรรยากาศผม เดินถอยหลังครับ เล่นเป็นบอลแล้วครับ เสียงคนเลี้ยงควายก็ บนแล้วครับ ก็ธรรมดาครับผม ไอ้บน บนก็เรื่อง เราแต่คุยในในบ้านผู้ใหญ่นะครับ ก็ ผิดไปแล้วครับ ดูครับผม แม่แม่แม่ ก็บรรยากาศรอบๆนะครับในหมู่บ้านผม มีวัวมีควาย มีช้าง ผสมผสานกันนะครับแต่ เราก็ ไปเหยียบที่ของเขาไม่ได้นะครับที่นาของเขา เราไปเหยียบก็ อันนั้นจะได้กินน้ำเย็นนานอยู่ครับ ถ้าเหยียบที่ของเขานะครับ อันนี้ก็ โดนไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ก็ เดี๋ยวก็ เย็นอีกก็โดนอีก ยิง ก็ได้ข่าวว่าวันนี้ที่วัดป่าครับที่ประชุม ที่เอาช้างไป ตรวจไมโครชิปตรวจ ตรวจรูปพรรณนะครับ ก็ได้ข่าวว่าเขาจะให้ไปช้างตกงานนะครับไป อยู่ใน จังหวัดสุรินทร์นะครับอยู่ในอำเภอเมืองเขาจะหาแขก มาทัวร์นะครับก็ แต่ก็ไม่ได้เงินเดือนนะครับ แต่เรื่องเงินเดือนที่เขาว่าจะช่วยช้างระยะสั้นช้างตกงานนะครับก็ไม่ไม่ได้พูดนะครับ เพียงแต่ว่า ให้ น้องๆช้างครับไปอยู่เมือง ไป ทัวร์แขกนะครับ ก็มีควานช้างก็ไม่พอใจไม่ ก็มีการโต้เถียงกันนะครับก็ ตอนแรกผมคิดว่าเขาจะช่วยเป็นเงิน ช่วยเหลือระยะสั้นนะครับก็ มันไม่ใช่นะครับก็ เป็นให้น้องๆช้างไปทำงาน จากบ้านอีกอีกครับผม ก็จากลูกเมียไปอีก ก็วันนี้ก็ เดี๋ยวก็ กลับละกลับบ้านนะครับก็วันนี้ก็อยู่คนเดียว เดี๋ยวก็จะได้แวะไป บ้านผู้ใหญ่ครับเห็นเขาประกาศนะครับ บอก ผมก็ ช้างผูกเสร็จ เอากล้วยเอาไว้ให้เขากินก็ในงานวันเกิดนะครับ ก็จะ แวะไปบ้านผู้ใหญ่อีก ไปดู ที่ ที่เขาเล่นนะครับ ก็ธรรมดาแล้วครับผม ช้างนะครับเขาก็เล่นธรรมดาครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม ให้คะแนนน้องช้างได้นะครับก็ เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กนะครับผมช่องพลายเสาห้านะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับจะได้ เดี๋ยวผมพาไปดู นั่นก็ได้ครับ ที่ เขาเล่นนะครับ ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยดูก็ได้ครับ มืดแล้วครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับ